สวัสดีครับพบกับเราในช่อง พลายทองคำพลายทองเงินนะครับผมสวัสดี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมาให้ทองคำถือตะกร้าเนาะไปให้แม่นะครับผม ในตะกร้านี้มีอะไร เอฟ ซี มาดูกันครับผมมีของหนักครับผม มีนมครับนม
อ่ามีนม
มาม่าครับผม แล้วก็มีน้ำขวดครับผม้อ่า
นำ
อ่าหนักเยอะนะครับผมแต่ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าว่าทองคำจะทำให้แม่ไหมครับผม เราถือตะกร้านี้ให้คุณแม่ไหมครับผมเอามาดู
เพราะว่าทองคำอ่าเอาขวดน้ำให้แม่ได้แล้วนะคะ
ครับผมเราก็ต้องเพิ่มน้ำหนัก ไปเรื่อยครับผมเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะผล
เดี๋ยวไปดูกัน
ตั้งกล้องตรงไหน
เดี๋ยวไปดูกันครับผม เก็บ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  มามาถือมา ถือมาถือมา อ่ะถือมา เออ เออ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 จำจำเออ เออทำทำทำยืน เห็นไหม ที่ตัดเองอยู่นะ ตัดเอง เออเออถือไป เออเออ เออเออ เออเออไหนของเขาดู
อืม
ดูมาทำ
อืม
ขึ้น ดีนะดี
นะคะ
ดีนะ
โยนอ่อนดิ ยอดได้ของ
ทำเยอะนะ เจ็ด ฮะ เออ สาม เออ
ตามประจมเนาะ
อืม เจ็ด เออเออเก็บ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 หัวหัวหัว เออเก็บเก็บเก็บเออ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  ถือมาถือมา เออเก็บไปถือมา ถือไปถือไปเออ เออ เอาดีนะ เฮ็ดเฮ็ด เออ เออ เออเออ เออเออเออจำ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  เออ
เก่งชอบเก่ง
เออจำ เรียน เฮ็ด เฮ็ด ถึงไป เออ
เก่งทองเก่ง
เดี๋ยวนะเออ ถือไป ถือไป เออถือไป ถือไปให้แม่เลยสูงไปสูงไป เออจำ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  จำเออจำจำเออเออ เออจริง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  มาถือมาอีกเอาอีก เดี๋ยวเลยเอ๊ะ เออถือไป ถือไปถือไปเออถือไป อ่าส่งให้แม่ส่งให้แม่เร็ว เออเออเออจำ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  เออ
เก่งทองเก่ง
เก่ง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 อ่า ไปเรียนไป เก็บเก็บ เก็บแล้วเก็บถือไป ถือไปเออถือไป ถือไปให้แม่เร็ว ส่งให้แม่เร็ว เอ
เออ
อจำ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 
เก่ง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 
เก่ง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 เออเก่ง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  เออจำ
เก่ง น้องเก่ง
จริงใช่ปะ วิ่งใช่ปะ เยอะเลยครับท่านเยอะเลย อ่าโอ้โหวิ่งเลยครับโอ้โหวิ่งเลย เออจำจำเอ
เออ เริ่มเริ่มจะเก่งแล้ว
อ โอ้เริ่มเก่งเลยวิ่งไปเลยครับผม โอ้โหเก่ง เก่งขึ้นทุกวันเลยครับทองคำเนี่ยเก่งขึ้นทุกวันเลย
เก่งขึ้นทุกวันเลยใช่ไหมคุณ
โอ้โห ถือตะกร้าแล้ววิ่งไปหาแม่เลยทีนี้ กินกล้วยกับแม่ครับผม
เห็นตะกร้าแล้วถือมาหาวิ่งมาหาแม่เลยบ่ทอง
ไปเลย ไปเลยถือไปเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห เออจำจำจำโอ
เก่ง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 ้เก่ง
ยเก่งขึ้นทุกวันเลยเก่งเก่งเก่งจำจำจำ
อ่าระวังคนเก่งอืมลืมลืม
จำมือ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  จำมือ มือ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  ต่อที ไป เออไป มา ฝนก็เริ่มจะตกแล้วครับ ฝนเริ่มตกหนักแล้วเนี่ยฝนมันจะแรงขึ้นแล้ว
ฝนเริ่มจะตกลงเม็ดหนักแล้วนะคะ
ฮะ ทำมาเดี๋ยวเลย
ทำให้แม่แล้วฝนตก
เดี๋ยวเลยเอาให้ไหมแล้วรีบรีบแล้วรีบแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ฝนตกแล้วรีบรีบฝนจะตกแล้ว
ฝนตกฝนตกฝนตก
ฝนจะตกรีบรีบเร็วถือไปเร็ว
ฝนตก ฝนตกฝนตก
เออจำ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 เออ
ครับ
เออจำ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 เออนี่ครับมา ตอนใหม่ก็ ยังไม่เก่งเนาะครับผม
ปล่อยปล่อยยังไม่ไม่สวยนะคะ
ต่อไปก็เริ่ม พอ ทำอย่างไรแค่ก็เริ่มจะเก่งครับผม ถือปั๊บวิ่งไปเลยครับผม เพราะอาจจะได้กินกล้วยครับผม
ได้ตะกร้านี้วิ่งมาเลยหมอทอง
วิ่งมาเลยนะ มาเก็บเลย
เดี๋ยวมาเลยครับ
เก็บเก็บเออเก็บเลยเก็บเลย
หมอทองมาเลย
เข้ามาเข้ามามามา
เร็วเร็ว ตกใจพ่อยังไงคะ
เออมามามาถือมาเลย
กลัวพ่อมาแย่งกล้วยวะ
ถือไปโอ้โห ถือไป
เออ
เออเออเออจำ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  เออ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 ไป กินกินอย่างดี ไปเอาไป มาเอา เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวมาทองเดี๋ยวมาแล้ว
เดี๋ยวเลย มา ถือไปเอา
ตามมาเร็วครับ
ให้แม่เลยถือให้แม่เลยเออ
ตามมาเลยครับ
เออเออ
ครับโอ้
เอ อ
โอ้ย
เออจำจำเออมามา เดี๋ยวนะ นะอีกครั้งหนึ่งเลย อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึง เริ่มจะตรงนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเลย
มาเร็วตะกร้ามาเร็ว
ถือไปถือไป
มาเร็วทองมา
ถือไปถือไป ถือไป เออ ลงไป
ครับ
เออ จำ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  มา
วันเก่ง
อ่า ถึงแล้วครับผมถึงแล้วเนาะ
แล้ว
อ่าจำจำ
เก่งมากเลย
จำจำเออ
ก็เอามาให้แม่นะคะเก่งแล้วทองคำเก่งมากมากเลย
อ่า ครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ให้ พ่อพ่อ เอฟ ซี รับชมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกริ่ง กดติดตามในช่องเพจพลายทองเงินแล้วก็ เฟซบุ๊กก็พิชิตคำแสนต่อต่อก็พิชิตคำแสนนะครับผม หากคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่า สวัสดีครับขอบคุณครับผมครับวันนี้ครับสวัสดีครับวันนี้สวยสวยด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะสวัสดีคะ
สวยสวยสวย่สวย เอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม